ที่เราทุกข์เพราะว่าเราหลง เราทุกข์เพราะของจอมปลอม ทุกข์เพราะของไม่จริง หลงภาพมายา หลงความคิดนึกปรุงแต่ง หลงไปเสียทุกอย่างในโลกนี้ มันจึงทุกข์ ทุกข์เพราะตาหูจมูกลิ้นกายใจ ทุกข์เพราะรูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ทุกข์ไปเสียทุกอย่าง เพราะว่าอวิชชามันผลักดัน ครอบงำชีวิตเราอยู่ให้เดินทางไปด้วยความไม่รู้ ดำเนินชีวิตไปด้วยความอยาก คือตัณหา ความทะเยอทะยาน ความอยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่ อยากได้นั่นอยากได้นี่ ล้วนแต่เป็นทุกข์ทั้งหมด ความผิดหวังความสมหวัง ความสมปรารถนา ความไม่สมปรารถนา ความพลัดพรากจากกัน ล่ำให้อาลัยอาวรณ์ เพราะสิ่งเหล่านี้ สิ่งเหล่านี้ก็คืออวิชชา มันครอบงำจิตใจของสัตว์อยู่ เราไม่รู้ความจริงว่าเราไปหลงมัน หลงความคิดนึกปรุงแต่ง หลงภาพมายา ถ้าเรารู้มันก็จะไม่ทุกข์ ตอนนี้เราไม่รู้ตามความเป็นจริงว่าเราหลงอยู่กับความคิดนึกปรุงแต่ง หลงว่ามันเป็นจริงเป็นจัง เป็นของจริงของจัง ทั้งๆที่มันไม่ใช่ของจริง มันเป็นแต่สิ่งที่เสกสรรปั้นแต่งขึ้น คิดนึกปรุงแต่งขึ้น แล้วเข้าไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นจริงเป็นจัง เป็นปรากฏการณ์เป็นเหตุการณ์จริง ทีนี้ก็พากันทุกข์กันหมดทั้งโลก ทุกข์หาทางออกไม่พบ หาทางออกไม่เจอ เพราะไปหลงความจอมปลอม หลงมายานั่นเอง สิ่งที่เนื่องอยู่ด้วยตาหูจมูกลิ้นกายใจอะไรทั้งปวง เนื่องอยู่ด้วยความรู้สึกนึกคิดปรุงแต่ง ให้จำไว้ว่า เป็นแต่ของมายา เป็นแต่ของจอมปลอม เป็นแต่ฝันไปเท่านั้น เป็นของเกิดแล้วก็ดับไป เกิดแล้วก็ดับไป เกิดแล้วก็ดับไป อยู่อย่างนี้ตลอดเวล่ำเวลา หมุนเวียนอยู่อย่างนี้ ไม่จบไม่สิ้น เพราะความไม่รู้ เพราะถูกความไม่รู้ครอบงำอยู่คืออวิชชา สัตว์ทั้งหลายจึงหลงทาง หลงทุกข์ หลงเพลิดเพลินไปตามอำนาจแห่งความปรุงแต่ง หลงทุกข์หลงความเจ็บปวดทั้งหลายทั้งปวง ก็เพราะอำนาจแห่งความปรุงแต่ง ความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นของของเรา มันจึงทุกข์ไม่สิ้นเท่านั้นเอง